มาต่อกันที่สหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินานะคะมีการแถลงค่ะการย้ายสังเวียนการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องระหว่างทัพฟ้าขาวนะคะกับโปรตุเกสในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ค่ะขออภัยค่ะในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะคะจากสนามเอมิเรตส์สเตเดียมค่ะไปเป็นสตาร์เวเจเนเวความจุ 30,000 ที่นั่งนะคะในนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะซึ่งทีมนะคะก็เคยลงเล่นในเมืองเดียวกันนี้ครั้งล่าสุดในเกมที่ปราชัยต่ออังกฤษนะคะ2-3 ค่ะเมื่อปี 2005 ค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินานะคะแถลงยืนยันการย้ายสังเวียนจัดการแข่งขันแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างทัพฟ้าขาวกับโปรตุเกสในวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะคะที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมค่ะในกรุงลอนดอนเป็นสนามสตาร์เดอเจเนเวนะคะในนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์แทนค่ะเพื่อสับหลีกกับเกมกระชับมิตรระหว่างอังกฤษกับเดนมาร์กที่จะฟาดแข่งกันในวันเวลาเดียวกัน สำหรับเกมการแข่งขันดังกล่าวนะคะซึ่งจะเห็นได้ในเรื่องของการวัดฝีเท้าระหว่างลิโอเนลเมสซี่เพลย์เมเกอร์ชาวอาร์เจนตินนะคะกับทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงชาวโปรตุเกสนะคะก็จะระเบิดศึกขึ้นในสนามที่มีความจุถึง 30,000 ที่นั่งด้วยกันในแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ค่ะโดยอาร์เจนตินานะคะเคยมาลงเล่นในนครเจนีวาครั้งล่าสุดค่ะก็เป็นเกมที่พ่ายแพ้ต่อสิงโตคำราม 2-3 เมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี 2005 นั่นเองค่ะ